รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ซ่าท้าโลก เอาที่ปาร์ตี้เราต้องทำมาแล้ว เลี้ยวบอร์ดดีกว่า เย้เย้เย้ มาอีกแล้วได้มาดำน้ำอีกแล้ว วันนี้เนี่ยฟ้าเปิดท่าทางทะเลเนี่ยจะน้ำข้างล่างต้องใสมาก ฝนเนี่ยไม่น่าตก
วันนี้ได้ดำน้ำแน่นอน
ได้ดูปะการังได้ดูปลาสวยๆเหมือนเดิม เย้เย้
คุณโบ๊ทคุณคิดหรือเปล่าว่าทะเลด้านหลังเราที่เห็นสวยงามขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ข้างใต้มันจะมีอะไรบ้าง
ก็ต้องมีปะการังมีปลานู่นปลานี่ปลานั่นที่สวยงามดำลงไปก็เหมือนมีแต่สมบัติใต้ทะเล
อันนั้นคุณพูดถูกแต่อีกอย่างที่มันมีก็คือสิ่งที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมา
เขามีพวกแบบเรือจมเรืออะไรนู่นนี่นั่นไง
มันเลวร้ายกว่านั้นคุณโบ๊ท
มันมีอะไรอ่ะ
เป็นพวกขยะ
เอา แล้ว
หรือไม่ก็พวกอวนที่ตกลงไปจาก การประมง
เหรอ
ต่างๆมากมายทำให้ข้างล่างเนี่ยสกปรกไปหมด
อ้าวแล้วอย่างนี้ผมจะไปดูปลาสวยงามยังไงอ่ะถ้าบ้านข้างล่างสกปรกแล้ว
วันนี้เนี่ยคุณโบ๊ทได้ดำน้ำแน่นอน วันนี้เนี่ย ผมจะพาคุณโบ๊ทมาทำความสะอาดบ้านของป่า
ทำความสะอาดบ้านปลา
บ้านของคนจะสกปรกได้เลยต้องใช้ไม้กวาดถู
อ้าว
แต่บ้านของปลาก็สกปรกได้เช่นกัน
แล้วเราจะใช้ไม้กวาดถูยังไงอะ
แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าทำยังไงเพราะเราก็มือใหม่ทั้งคู่
บ้านคุณใช้ไม้กวาดถูยังไง
ใช้ไม้กวาดกวาด
<laughs>
แต่วันนี้นะผมพาคุณโบ๊ทมาทำความสะอาดบ้านปลากัน
เหรอ
เพื่อรักษาความสะอาดใต้น้ำ
แล้วทำยังไงอะอยากรู้
ทำไงผมก็ไม่รู้คุณก็มือใหม่ผมก็มือใหม่ดังนั้นเนี่ยเราต้องไปหาคนที่มือเก่า
มือเก่า
ใช่เขาจะ
เราเป็นมือใหม่แกะกล่องหรือเป็นมือใหม่เกะกะ
เป็นมือใหม่เกะกะ <laughs> น่าจะเป็นภาระต่อลูกหลาน เดี๋ยววันนี้เรามา
ดำน้ำ
ดำน้ำเก็บขยะ รักษาความสะอาดบ้านของปลาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเขาจะลงเรือแล้วแหละตอนนี้8โมงเรือออก8โมงพอดีพร้อมยัง วันนี้สนุกแน่ พร้อมยัง
แต่ละอย่าง
ซ่าอยู่แล้ว
มาธรรมดาไม่เคยได้เลยเนี่ย
การมาเที่ยวธรรมดามันก็ไม่ตอบโจทย์แต่คนสร้างเราเสมอไป
อย่าช้าเลย
ไป
ภารกิจสำคัญวันนี้ทำให้เราต้องบึ่งรถจากกรุงเทพมหานคร ตามทางหลวงหมายเลข 4 มุ่งหน้าลงใต้ที่ประจวบคีรีขันธ์ครับ จุดนัดหมายก็คือท่าเรือหาดสนอำเภอบางสะพานน้อย ระยะทาง 400 กิโลเมตรเองครับ แต่ถ้าไม่รีบก็มีรถโดยสารจากสถานีขนส่งสายใต้ คอยบริการทุกวันมาลงที่อำเภอบางสะพานได้เลยนะครับ หรือจะนั่งรถไฟมาลงที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ยังได้ครับ
3แจม
บางสะพานน้อย
บางสะพานน้อย
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์ละจ้า
ตอนนี้คนเขาขึ้นเรือหมดแล้วเราสองคนนี่แหละ
ช้า
เราเป็นภาระไง
ก็บอกแล้วมือใหม่เกะกะทุกคนขึ้นเรือหมดแล้ว เรือรอผมอยู่สองคนนะครับ ครับผมครับ ครับผม ที่หลังอย่าช้าเลยครับพี่ต้าตากล้องนี่ เรือบนเรือมันก็มีแต่รุ่นใหญ่ ที่เราเป็นเด็กน้อยอยู่สองคน
เราก็เพิ่งดำมากี่ไดฟ์เองอะ
มือใหม่เกะกะไง
เกะกานะ
ก็ไม่ใช่แกะกล่องอยู่แล้ว
แต่วันนี้เอาให้เรือป่วนเลยเนี่ย
เอาให้เรือปวดลงไปปวดข้างล่างโดนเขากลับจมน้ำตายนะ
คู่
ไปเลย
แต่ละคนดูแบบเซียนดูโปรหมดแล้วนะ
มาด้านหน้านิดนึงมาฟัง briefing นิดนึงครับด้านหน้าขยับเข้ามาเลยครับ
ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียน
ใครหน้าตาดีครับอยู่ด้านหน้าครับคนหน้าตาดี นะครับเดี๋ยว ก็ยินดีต้อนรับสู่
ร้านไก่
ร้านไก่ ครับวันนี้เราจะมีภารกิจนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะฮะ น้องกิ๊ก น้องกี้เขามาดำน้ำกันแล้วก็เจออวน ก็เลยเกิดภารกิจนี้ขึ้นมา ก็เลยชวนพวกเราสมาชิกทุกคนครับมาช่วยกันร่วมมือกันครับดูแลธรรมชาตินะครับ โดยต้องขอขอบคุณนะครับ ทางบางสะพานนะครับ แล้วก็น้องกี้ด้วยครับที่ เห็น ถึงสิ่งแวดล้อม เห็นถึงธรรมชาติที่น่าจะต้องดูแลรักษานะครับ รายนามครับคนที่เรา มาร่วมกันนะครับ ก็มีกลุ่มครับ กลุ่มนี้คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับท่านสาธรนะครับพร้อมด้วยครอบครัว กลุ่มแรกนะครับ
ได้สองคนนี้แล้วไม่น่าไหว
จะมีพงครับเป็นหัวหน้าครับอีกคนเลยนะครับ แล้วก็กลุ่มของคุณอุ๋ย
ผมเป็นมือใหม่เกะกะนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มของกรุงเทพ โรเจอร์อีก3นะครับ9กับ3ก็เป็นทั้งหมด
ฝากตัวแล้ว
12 คน
มากับกลุ่มเซียนเลย
กลุ่มนี้กลุ่มที่1นะครับ มีกิ๊ก มีดับดีดดับชา คุณโกบ ทอน
S O S แปลว่า
อา แล้วก็
S
อู
O S แปล
นักร้องป่ะครับ
Save Overseas
ไม่ใช่นะครับอูนาม
Save Overseas
ต่อไปกลุ่มสุดท้ายครับรวมกลุ่มเลยครับกลุ่มของโคราชมากัน11คนคนสุดท้ายกลุ่ม4
ผมอ่านมาในอินเทอร์เน็ต แล้วก็พี่ SOS นี่ไม่ได้แบบว่าขอความช่วยเหลือ
ครับ คราวนี้นะครับวิธีการปฏิบัตินะครับ กลุ่มหนึ่งอุปกรณ์ก็คือผมให้ประกอบอยู่โซนนี้
ครับ
นะส่งกลุ่มหนึ่งลงไปก่อนนะให้กลุ่มหนึ่งหัวจมน้ำไปแล้วสัก5 นาทีเพราะกลุ่มนี้ก็จะมีการเซตถ่ายครับลักษณะของอวนอยู่อย่างไร นะอวนอยู่อย่างไรแล้วก็ถ่ายเสร็จก็ส่วนคนที่ไม่ได้ถ่ายก็เริ่มครับดำเนินการคือตัดอวน ลักษณะของอวนครับก็จะเป็นติดกับแนวหน้าผาฝั่งทางทิศ ใต้ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ความลึกที่พื้นเลยอยู่ประมาณ22 เมตร ยอดสูงสุดก็คือประมาณ8 เมตร ลงมาถึงกลุ่มหนึ่งครับ เริ่มแต่หัวเลยครับหัวอวนนะครับ ก็จะมีพงนะพงกับกี้เป็นคนจัดการครับวางดูครับคนที่หนึ่งอาจจะเป็นคนละวาก็พอ แบ่งกันเองว่าใครจะตัดแค่ไหนประมาณ1คน1วา ก็จับไปเลยครับ1คน1วาคือตัดเป็นชิ้นมา อย่าพยายามใช้แรงดึงนะครับค่อยๆเลาะ ค่อยๆเลาะนะครับ1คนสัก1วา1วา1วาจัดไป กลุ่มนี้ลงไปก่อนสัก5 นาทีเพื่ออะไรครับ1ได้รู้จุดว่าอยู่ตรงไหนกลุ่ม2จะได้ไม่ต้องไปรอนาน เราเป็นกลุ่มอนุรักษ์ด้วยกัน ถ้าไม่มีนะครับผมขออนุญาตเลย
ต้องลองไปก่อน
มีอะไรไหม
ต้องลองไปดูข้างล่างก่อนว่าเป็นยังไงบ้างถามว่าเข้าใจไหม
ไม่มีอะไรก็นะผมขอเชิญ
ขอโทษนะคะ
เชิญครับเชิญครับ
ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้ไม่เลยจริง
กรณีที่เวลาตัดอวนเนี่ยมันอาจจะขุ่นมาก
เดี๋ยวลองไปดูไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังจะไปเอากรรไกรไปตัดนิ้วตัวเองหรือนิ้วเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูด้วยระวังด้วยนะคะ อันตรายมากๆเคยมีแล้วค่ะเคสนี้
เป็นครั้งแรกนะครับที่เราสามคนได้มา ดำน้ำกันเองสองคนนะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองดูแลกันเองเป็น buddy กัน ช่วยกันเช็ค เพราะไม่มีครู มีแต่เราและก็เรา
เอาเข้าจริงๆ เราก็เพิ่งจะทราบว่านักดำน้ำมือใหม่อย่างพวกเราสองคนควรจะเก็บประสบการณ์ดำน้ำให้มากกว่านี้สักหน่อย ก่อนถึงจะสามารถช่วยพวกพี่ๆเขาเก็บขยะตัดอวนได้อย่างชนิดที่ว่าไม่เป็นภาระ และไม่ทำลายแนวปะการังซะเอง เพราะนักดำน้ำมือใหม่ๆ สดๆ จริงๆ อย่างเราสองคน ซึ่งการปรับตัวการลอยน้ำยังไม่ดีตีฟินก็ยังไม่คล่อง โอกาสที่จะเตะขาตีฟินไปโดนปะการังแตกหักเสียหายนั้นเป็นไปได้มาก อย่าคิดว่าจะไปช่วยตัดอวนเลยครับ ลอยตัวไม่ดีน้ำเข้าหน้ากากอาจจะตัดนิ้วตัวเองเข้าก็ได้ครับ แล้วยิ่งวิสัยทัศน์ใต้น้ำแบบวันนี้น้ำขุ่นจนมองเห็นได้เพียงแค่เมตรกว่าๆนี้ เราสองคนไม่หลงกันอยู่ใต้น้ำก็บุญโขแล้วครับ เชื่อแล้วล่ะครับว่าจะทำความดีก็ต้องมีประสบการณ์ด้วย ถึงจะได้ประโยชน์เกิดประสิทธิภาพจริงๆครับ ปัญหาเรื่องการทำประมงตามแนวปะการังนี้เป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกจริงๆครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกและความรับผิดชอบ อย่างอวนผืนนี้ก็มาจากเรือประมงขนาดใหญ่ที่ลากอวนมาติดโขดหินใต้น้ำพออวนติดจนดึงไม่ออกก็เลยตัดทิ้งซะเลย แล้วกลายเป็นปัญหาขยะอย่างที่เห็นล่ะครับ แต่ไม่ใช่แค่นี้นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือปลาจำนวนมากต้องตายเพราะว่าติดอวนปะการังค่อยๆตายเพราะผืนอวนที่มาปกคลุมด้วยแหละครับ นี่แหละครับคือผลลัพธ์ที่เกิดจากความไม่รับผิดชอบของมนุษย์ ถึงแม้เกาะร้านไก่จะไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติก็ตามนะครับ แต่ก็มีแนวปะการังใต้น้ำที่สวยงามเชียวแหละครับ ที่สำคัญคือเป็นแหล่งที่มีปลาชุกชุมมาก เรือประมงก็เลยชอบมาหาปลาบริเวณนี้ได้อย่างอิสระ เพราะไม่มีการควบคุมครับ ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดขยะจากการประมงเป็นประจำครับ
นี่เลย
มีกรรไกรอยู่ด้วยนะ
ตอนแรกเห็นอะไรไหม
เห็นน้ำ ไม่ค่อยใสลงไปเห็นอวนเลยโชคดี
เห็นอวนเลยใช่ใช่
ไม่เห็นเลยได้ตัดด้วย
ได้ตัดอวนแล้วก็แต่ว่าไอ้อวนที่เราตัดเนี่ยอวนใหญ่หน่อยแต่
ใหญ่นะ
อากาศเราหมด
โดนหอยเม่นด้วย
แต่สิ่งสำคัญคือโดนหอยเม่นเนี่ยโดนทุกคนพี่เขาบอกว่าใส่ถุงมือก็ยังโดนเพราะว่าเราต้องเอา
เชิญได้เลยครับ
มือไปจับเพื่อ ตัดอวนออก
เดินได้เลยครับเดินได้เลยครับ
ผมอ๋อพี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผมขอโทษครับไปได้เลยครับพี่
ตอนนี้ก็หมดได้แรกเลยครับได้อวนขึ้นมาประมาณนึงนะ
ประมาณนึงฮะ
ก็ได้อวนขึ้นมาประมาณนึง
ได้ปลาประมาณหลายโล
ก็อวนที่ชาวประมงเอาไปลงแล้วมันก็ติดปะการังอะไร
ใช่ครับ
จะไปหมดได้มาจำนวนหนึ่งเดี๋ยวเราอีกได้นึงต่อไป
นี่น่าจะได้เยอะกว่าเดิม
ได้
เพราะประสบการณ์เราเริ่มมีแล้วประสบการณ์เราเริ่มมีแล้ว
ใจ
ได้เห็น คนเนี่ย มารวมตัวกันนะเพื่อมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อท้องทะเล
อย่างที่ครูบอกว่ามาจากภูเก็ตมาจากตรังมาจากโคราชมาจากกรุงเทพ
แกบอกแกมาเที่ยวอย่างเดียวแกไม่ได้บอก
ร่วมตัวกันเพื่อมา อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่อยู่ในทะเล
ไม่ได้มารวมตัวกันแบบฟรีๆนะเสียตังค์กันมาเพื่อ มาลงไปช่วยกัน เพื่อให้ทะเลไทยได้สวยงาม
เสีย คุณเสีย
ไม่เราไม่เสียเราเสีย โอเคโอเค เห็นมีคนทำอะไรอย่างเงี้ยดูมีความสุขนะ
เดียวสวย
จบภารกิจนะครับสำหรับอวนหลักๆของเราแต่ว่ายังเหลือภารกิจอีกภารกิจหนึ่งนะครับ ก็คือด้านขวาของกี้นะครับ จะมีหินนะครับที่อยู่ใต้น้ำมองเห็นเป็นเงาดำๆนะครับ เราเรียกว่าหินลูกโยน นี่คือจุดได้ที่2นะฮะที่อยากจะให้พวกเราไป ดำแล้วก็เราจะลงไป survey นะครับ ตรงหินลูกโยนด้านนี้นะครับ
dive 2อ่ะเราดำเล่นแล้ว
ไอ้ไม่ได้เรียกว่าดำเล่นต้องดำแล้วก็มองด้วยเผื่อจะมี อวนมีขยะอะไรอย่างนี้ก็เก็บขึ้นมาด้วย
Research ไป survey ว่ามันมีอีกหรือเปล่า
แต่ว่า
เอาอุปกรณ์พี่ก้องโยนลงไปก่อนเดี๋ยวแกลงไปแต่งข้างล่างเอง
ตอนนี้อยู่ที่ร้านไก่ ร้านไก่
เดี๋ยวข้างล่างเขาเล่นกันนะ
สำหรับไดที่ 3 นะครับ เป็นการดำน้ำเล่นแล้วครับ ถือว่าเป็นของแถมหลังจากเราปฏิบัติภารกิจตัดอวนกันเสร็จเรียบร้อยเร็วกว่าที่คิดไว้นะครับ เพราะความสามัคคีและการวางแผนที่ดีครับ พี่กี้ซึ่งเป็นพ่องานในครั้งนี้เลยใจดีพามาดำน้ำเที่ยวที่เกาะร้านเป็ดครับ ซึ่งอยู่ห่างจากเกาะร้านไก่มานิดเดียว แต่ว่าน้ำใสกว่ากันเยอะเลยครับ แนวปะการังของเกาะร้านเป็ดก็คล้ายๆกับเกาะร้านไก่ครับ คือมีปะการังดำสีสันสดใสอยู่มากมายหลายเกาะแล้วก็หลากหลายไปด้วยปะการังแข็งชนิดต่างๆครับ เราสองคนภูมิใจมากครับ ที่ได้มีส่วนร่วมในการรักษาท้องทะเลไทยให้สะอาด ร่วมกับพี่ๆในครั้งนี้ ซึ่งพวกเราสองคนจะต้องหาโอกาสไปร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้ให้ได้อีกแน่นอนครับ แต่ก็อยากจะบอกกับนักท่องเที่ยวนะครับว่าต่อให้พวกเราจะเก็บขยะจะตักอวนกันบ่อยครั้งขนาดไหน ขยะก็จะไม่มีวันหมดไปจากท้องทะเลได้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายยังคงทิ้งขยะลงทะเล ลุงลุงน้าน้ายังคงทำประมงอย่างไม่รับผิดชอบ มาช่วยกันเถอะครับ ช่วยกันรักษาช่วยกันดูแลทะเลของเราให้สวยงาม ให้ลูกหลานของเราได้ชื่นชม ได้ใช้ประโยชน์กันต่อไปครับ
เรานั่งรถไปรออาบน้ำ
นั่งรถไปดีกว่าเรียบร้อย
อ่ะ เรียบร้อยกับภารกิจในวันนี้ในการ
ใช่
ทำความสะอาดบ้านให้น้องๆป่า
ถูกต้อง
นะฮะ
เป็นไงบ้างความรู้สึก
อ๋อหนุ่มหล่อขอทำดีหน่อยวันนี้อยากจะบอกงี้
โอ้โครงการ ชื่อโครงการมึงเท่มากเลยจากมือ
โสหนุ่มหล่อต้องขอทำดีนิดนึง
เป็นไง จริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าการดำน้ำเนี่ยเป็นการ
ครับ
ทำกิจกรรมเพื่อความเท่ ความเก๋ ความหรู ความหรา
แต่สิ่งที่เท่กว่านั้นเนี่ยคือสิ่งที่ออกมาจากใจสิ่งที่ออกมาจากข้างใน
ครับ
สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อธรรมชาติทั้งหมดเลย
ใช่ วันนี้เราทำให้เห็นว่าการดำน้ำเป็นการช่วยเหลือ ระบบนิเวศทางน้ำได้อย่างดีเยี่ยมเลย
หลังจากที่เราเนี่ยไปเรียนดำน้ำมาแบบว่าจะดำเพื่อ ดำเพื่อดูปะการังดำเพื่อดูปลาแต่วันนี้เรามาดำเพื่อทำประโยชน์
และอีกอย่างที่เราได้เห็นก็คือ ทัศนคติของคนดำน้ำด้วยกัน
อ่าฮะ
ที่มีต่อท้องทะเล
ครับ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยรักทะเลมาก
ครับ
อย่างมากและมากที่สุด
ครับ อยากจะบอกว่าใครเนี่ยหน้าตาไม่ดีเนี่ยทำดีเนี่ยทุกอย่างจะดีหมดครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
บอกแล้วคนที่ทำดีหน้าตาจะยิ้มแย้มแจ่มใสดูจากบรรยากาศบนเรือมีความสุขกันทุกคนวันนี้เนี่ยผมเนี่ยกลับไปด้วยความสุขกลับไปด้วยรอยยิ้มของพี่ๆทุกคน
ใช่ใช่ใช่
ลงไปเห็นรอยยิ้มของน้องปลาด้วย
โอปลายิ้ม
รอยยิ้มก็มีคนทำความสะอาดบ้านให้
ไม่ปุ้มปุ้ย
ใช่สิผมไม่ได้ให้คุณอ่ะเดี๋ยวได้กลับพักผ่อนกลับบ้านอย่างมีความสุข
อ่ะ ดึกแล้วดำมาเหนื่อยแล้ววันนี้กลับกับพี่ๆเขาดีกว่า
อ่ะ
ซึมซึมแทรกซึม
พี่สวัสดีครับ ขนมเหลือไหมครับพี่ <laughs>
เห็นแต่จะแดกอย่างเดียวเลย
แหม ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ซ่าอินโฟ นักดำน้ำผู้มีใจรักทะเลทั้งหลายสามารถค้นหากิจกรรมทำความสะอาดบ้านป่าเก็บขยะใต้น้ำได้จากเว็บไซต์ของกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล ซึ่งมีอยู่มากมายหลายกลุ่มผลัดกันจัดกิจกรรมตลอดทั้งปีเลยครับ
แหมมายืนผิดที่ผิดทาง เอาหัวหมื่นพันท้ายนรสิงห์
สัปดาห์หน้าเราสองคนจะพาไปชื่นชมความงดงามและอลังการของปราสาทขอม ซึ่งเป็นของไทยเราแท้ๆ ไม่ต้องไปแย่งชิงใครมา แล้วบอกได้เลยนะครับว่าไม่ได้มีแห่งเดียวมีมากมายนับไม่ถ้วนครับ อย่ามัวเสียดายสิ่งที่ไม่ใช่ของเราเลยนะครับ
คนดำน้ำลมดีครับ
ใช่ครับลมดีครับเพราะว่าเราอยู่ใน
เมาใน
ทะเลอากาศอะไรมันดีลมก็ดีครับ
ไม่ได้เมาในทะเล
ไม่เมาครับรับประกันครับอยากรับแล้วไง ไอ้รับไม่ได้
คนดำน้ำ ปลากระโห้ร้องไง ปลากระโห้ร้องไง